เรื่องเกี่ยวกับรถสิบล้อเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะงงมันมายังไงเป็นจุดที่น้องแนนยืนแช่น้ำอยู่จุดนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะชาวบ้านเขาวิงวอนเขาส่งภาพวงจรปิดมาให้ดู
อืม
ความเห็นแก่ตัวซึ่งเมื่อกี้นี้พี่บินบรรลือฤทธิ์กับพี่ไทยก็บอกขอเลยไอ้รถใหญ่เนี่ยนะฮะเห็นใจชาวบ้านเขากั้นกระสอบทรายกันหน่อยวงจรปิดมันเห็นอะไร
ครับ เอาลองดูหน้าร้านทองก็ได้ฮะวงจรปิดช่วงวันที่สิบห้ากันยาสามทุ่มกว่าๆคือชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีการกันพวกกระสอบเอาไว้ที่หน้าบ้านแต่ถึงแม้ว่าน้ำมันจะเข้าแล้วเนี่ยแต่อุปกรณ์เขายังไม่ได้เสียหายปรากฏ
นี่ คุณผู้ชมมันจะเป็นคลื่น
ใช่แล้วมาเร็วฮะ
โอ้โห ดูนะฮะ รถขนอะไร นี่เมื่อกี้ร้านทองที่น้องแนนยืนรายงานสดคุณผู้ชมฮะหลายท่านอาจจะงงมันคือเรื่องเรื่องเกี่ยวกับขอร้องว่าเบาหน่อยพี่ภาพต่อมา
อืม อืม ร้านนี้เป็นร้านอะไหล่อุปกรณ์เรื่องเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์นะฮะลองดูเดี๋ยววินาทีตอนที่น้ำซัดคือประตูอะ
โอ้โห
ประตูบานม้วนนะฮะ มันไปหมดเลย
นี่ฮะ เพลงอีกรอบหนึ่งฮะแล้วเอามาคู่กันได้ไหมกับร้านทองเปิดทั้งสองมุม คุณผู้ชมฮะแล้วเปิดเสียงมันด้วยตอนมันขับรถเนี่ยนะฮะ นี่ฮะ นี่คือจุดที่ชาวบ้านเขาขอร้องว่าเบาหน่อยเพราะเขาทุกวันนี้คุณผู้ชมแค่ฝนตกทีนึงเขาก็นอนไม่หลับแล้วนะฮะแล้วน้ำที่กระแทกประตูเขาเนี่ยเขาก็ยิ่งเกิดความหวาดผวา ต่อมามีอีกไหม
มันจะเป็นภาพตอนที่เขามาดูความเสียหายแล้วฮะตอนช่วงเช้าคือพอเขาหกล้อผ่านไปก็คือทุกอย่างมันเหมือนผ่านแต่พอตอนเช้าเขามาเปิดดูภาพซ้ายมือเนี่ยสิบหกตอนสิบโมงปรากฏว่าประตูม้วนเขาอ่ะมันหลุดออกมาจากไอ้ตัวเบ้ามันอ่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมฮะ
แล้วก็พังอยู่แบบนี้
โอ้โหดูความ ขับรถเนี่ยนะฮะ
อืม
รถใหญ่ของพี่ไม่เป็นอะไรแต่ชาวบ้านเป็นและนี่คือภาพซ่อมประตูเขาใช่ไหม
ครับ ใช่
ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่คือจุดถนนประจักษ์ศิลปาคม อุ
มันจะมีคลิปอีกนะ
มีอีก
คลิปอีกอันนึงเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ของเหมือนเขามาการไฟฟ้ามั้งน่าจะมาซ่อมไฟฟ้าแต่คลิปมันสั้นมากๆคลิปเนี่ยจะเห็นประมาณสักสี่วิแต่ว่าตอนนั้นเจ้าหน้าที่กำลังซ่อมอยู่แล้วเหมือนเขาเห็นแล้วแหละว่ารถคันนี้น่าจะมาเร็วปรากฏมาปุ๊บแล้วซัดเลยเนี่ย
อันเดียวกันหรือเปล่า
อืมอืมน่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่บอก
ไม่แน่ใจ นี่มันรถใหญ่มากอ่ะดูนะฮะเจ้าหน้าที่จะปลิวตามน้ำเนี่ยฮะ ดูนะฮะเพกรอบนึงฮะ นี่ ถ้าเป็นผมคงจะหลุดคำออกไปแล้วเนี่ยนะฮะนี่เขายังมีเมตตาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือสภาพไหนดูสถานที่จริงหน่อยน้องแนนเนี่ยเขาลงไปที่จุดเกิดเหตุแล้ววันนี้ถนนประจักษ์ศิลปาคมปรากฏว่าการซ้ำเติมแบบนี้ทำให้ชาวบ้านเขาบอกเบาหน่อยเถอะพี่เห็นใจกันบ้างคุณสุนารีครับเขาพาไปดูบ้านพักด้วยใช่ไหมซึ่งเห็นบอกว่าบ้านของเขาก็โดนรถใหญ่เนี่ยวิ่งแล้วน้ำมันพังกระจกแตกหมดเลยคุณสุนารีว่ายังไง
คุณสุนารีบอกว่าบ้านเขาเนี่ยด้านหน้าก็คือมันมีกระจกแล้วก็เบื้องต้นเองเนี่ยตอนน้ำมันมาเนี่ยก็คือน้ำมันก็เข้าปกติแหละยังไม่ได้รับความเสียหายแต่จนกระทั่งประมาณสักสามทุ่มรู้ว่ามีรถหกล้อเนี่ยวิ่งผ่านที่บริเวณด้านหน้าแล้วมันกระเพื่อมอ่ะจนกระทั่งกระจกด้านหน้าของเขาอ่ะเอาง่ายๆคือมันแตกแล้วก็เสียหายกระแทกตรงเนี้ยฮะ
โอ้โห คุณผู้ชมครับเจ้าตัวบอกว่าสุดท้ายตอนนี้เนี่ยนะฮะเห็นบอกว่า นอกจากจะกลัวโจรแล้วยิ่งทำให้เขากลัวมากยิ่งขึ้นเพราะกระจกมันไม่มีอะไรปิดแล้วนะฮะจากรถใหญ่ที่วิ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาเลยวิงวอนว่าใครที่ขับรถใหญ่คุณสุนารีบอกว่าขอความเมตตาถึงพี่น้องที่ถนนประจักษ์หน่อยว่าเขาเดือดร้อนจริงๆเนี่ยนะฮะแล้วกระจกแตกไม่ใช่แค่ร้านเดียวแนนไปสำรวจตรวจสอบวันนี้แปดร้านรวดนะฮะที่โดนรถพี่ใหญ่เมื่อคืนนี้กระแทกฮะ
ร้องเรียนว่าหนึ่งอยากให้ภาครัฐช่วย ลงมาดูแลพื้นที่จังหวัดหนองคายบ้างค่ะว่ามีความเดือดร้อนถึงขนาดไหนค่ะ แล้วก็สองอยากให้มาอยากให้ช่วยว่ารถบรรทุกที่วิ่งนะค่ะอยากให้แกมารับผิดชอบเพราะว่าผลกระทบของ ชาวบ้านหลายหลังมันมีผลกระทบกระจกแตกหมดค่ะ แล้วทีนี้ น้ำรถก็ต้องมาหาตังค์ซื้อกระจกมาซ่อมบ้านอีกมันจะมีที่ไหนอ่ะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะก็ฝากช่วยให้ติดตามรถบรรทุกค่ะที่วิ่งประมาณสามทุ่มกว่าๆค่ะประมาณนี้แหละ ได้ยินเสียงคือมีมีพี่ๆที่อยู่ในร้านในบ้านเนี่ยเขาบอกว่ามีรถบรรทุก ประมาณสามทุ่มกว่าๆวิ่งผ่าด้วยความเร็วสูงทำให้มีผลกระทบคือกระจกแตกแล้วก็บานประตูมีความเสียหายมาก
คุณผู้ชมครับที่ทางชาวบ้านเขาพูดนี่น่าเห็นใจมากๆคำพูดหนึ่งได้ยินใช่ไหมฮะ น้ำลดต้องซ่อมบ้านแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมประตูกับกระจกที่รถพี่ใหญ่เขาทำลายไปเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะและอีกอันหนึ่งเป็นนาทีหนองคายที่คุณผู้ชมเห็นแล้วอันนี้เป็นภาพร้านมอเตอร์ไซค์ไอซ์
อืมก็จะเป็นวินาทีก็คือเห็นบอกว่าตรงจุดนี้เองเขาบอกว่ามันเป็นมวลน้ำก็คือลักษณะก็คือน้ำมันเข้ามาพื้นที่บ้านแต่อีกอย่างหนึ่งฮะก็คือว่าไอ้ก่อนที่น้ำเนี่ยมันจะเข้ามาเนี่ยก็คือจะเห็นลักษณะก็คือมวลน้ำมันขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยาช่วงตีหนึ่งสิบแปดนาทีวงจรปิดจะเห็นว่าน้ำมันไม่ได้เข้าทางด้านหน้านะแต่มันผุดขึ้นตามท่อแล้วนี่คือกล้องวงจรปิดที่เขาบอกว่ามันเหมือนค่อยๆผุดเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันเหมือนค่อยๆเอ่อฮะตามท่อระบายน้ำนอกร้านนอกร้านข้างหน้านี่คือมันเหมือนน้ำไม่ได้ทะลักจากโขงมาแต่น้ำมันทะลักใต้ท่อระบายน้ำแล้วค่อยๆเอ่อเข้ามาในพื้นที่ตัวเมืองอันนี้คือตีหนึ่งสิบแปดตอนสิบวันที่สิบห้าหลังจากนั้นตีหนึ่งสี่สิบสามนาทีฮะของวันเดียวกันจะเห็นว่าเหมือนลูกน้องภายในร้านตรงจุดนี้ก็คือร้านพวกอุปกรณ์มอเตอร์ไซค์เขาเริ่มเก็บของกันเริ่มเก็บไปเรื่อยๆตอนประมาณสักตีสองกว่าๆปรากฏว่าเห็นบอกว่ามันมีช่วงวินาทีก็คือน้ำโขงมันขึ้นเรื่อยๆขณะนั้นตัวเองเนี่ยก็คือรีบเก็บของเข้าไปตีสองสี่สิบเจ็ดนาทีจะมาเห็นก็คือน้ำน้ำเนี่ยเริ่มเอ่อเข้ามาแล้วท่วมฮะเนี่ยฮะ
อันนี้คือในร้านหรือนอกร้าน อ๋อ นี่นี่ คุณผู้ชมลองดูภาพสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะมันจะมีภาพที่น้องแนนส่งมาว่าระดับน้ำจะท่วมขึ้นมาจนไม่เห็นกระเบื้องแล้ว
จากเมื่อกี้เนี้ย อืม
เมื่อกี้นี้ตอนเก็บของยังเห็นกระเบื้องที่พื้นใช่ไหม
ใช่
และเนี่ยมันไม่เห็นกระเบื้องแล้วนะฮะ น้ำมันมุดจากท่อระบายน้ำข้างนอกกั้นกระสอบนึกว่าเอาอยู่กระสอบเอาไม่อยู่เพราะทะลุส้วมเข้ามาอีกจำปีห้าสี่ได้ใช่ไหมกรุงเทพพวกเราจำได้แม่นเลยกั้นข้างนอกมันทะลุท่อสุดท้ายอุดท่อก็เอาไม่อยู่ขอเปิดเทียบภาพเมื่อกี้กับเบื้องแห้งเอาขึ้นมาเทียบกันเป็นสองจอได้ไหมเอาตอนที่เก็บของเมื่อกี้ตีหนึ่งกว่าๆกับตอนล่าสุดคุณผู้ชมฮะน้ำทะลุท่อเห็นใช่ไหมฮะขวามือเนี่ยคือแห้งๆอยู่
อืม
ผ่านมาไม่ถึงสิบนาทีน้ำมุดท่อขึ้นมาเป็นซ้ายมือของคุณผู้ชมเต็มไปหมดเรียบร้อยแล้วล่าสุดเนี่ยเข้ามาในร้านเขาถึงสามสิบเซนนะฮะนี่คือเหตุการณ์ที่วันนี้และดูสถานที่จริงฮะน้องแนนไปที่ร้านแห่งนี้ถนนประจักษ์ศิลปาคมแล้วยิ่งความเลวร้ายรถหกล้อวิ่งกระแทกประตูพังอีกเนี่ยนะฮะเราไปสำรวจก็คือร้านมอเตอร์ไซค์ร้านนี้คุณผู้ชมฮะปรากฏว่าทางร้านเองเนี่ยเขาเปิดวงจรปิดให้ดูร้านเขาสวยซ้ำสองก็คือประตูรั้วที่ไอ้รถหกล้อมันวิ่งกระแทกน้ำเมื่อกี้นี้ยอมรับว่าตกใจมากบานเหล็กของเขาสามบานเสียหายหมดนะฮะแล้วไหนบ้านข้างในก็ยังจะมาท่วมอีกเนี่ยนะฮะมีเสียงเจ้าของร้านใช่ไหมคุณสุวัฒน์
ครับคุณสุวัฒน์
ความเสียหายของประตูเนี่ยครับมันก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะความเสียหายของประตูเนี่ยความเสียหายของประตูเนี่ยครับมันก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่หมดแต่ว่าตอนนี้เรา แก้ไขก็คือให้มันพอปิด แบบไม่ให้คนเข้าออกได้ พอแก้ไขไปก่อนครับแต่หลังจากน้ำลดแล้วก็ต้องได้เปลี่ยนหรือเปลี่ยนใหม่หมด
ปกติเราอยู่ที่บ้านพักหลังนี้ไหมคะ
ไม่ครับไม่ได้อยู่นี่
แต่ว่าทราบจากเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเหรอก็เลยเข้ามาดู
ไม่ผมก็ดูจากกล้องวงจรปิดนี่แหละผมก็
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับนี่ฝากด้วยนะฮะรถใหญ่ก็มีผลกับชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำอีกเหมือนกัน